สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะในวันนี้เราก็อยู่กัน map ที่มีชื่อว่า Python 1.3 นะครับเป็นเกมประเภททีมนะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณ TT1 นะเล่นเป็น Protoss สีมาเจนต้านะ ก็คือสีม่วงแดงนั่นแหละนะฮะผมจะชอบเรียกมันว่าม่วงแดงนะแต่มันก็จะเป็นโทนออกสีชมพูหน่อยๆนะแต่ว่าผมโอ้โหนี่ชมพูแบบชัดเจนมากเลยผมจะเรียกมันว่าสีม่วงแล้วกันนะ หรือชมพูเดี๋ยววะ ชมพูแล้วกันนะ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้มันมาเจนต้าหรือ pink อันนี้ผมน่าจะมาเจนต้าแหละช่างมันเถอะนะฮะส่วนตรงนี้นะครับผม zerg สี lime นะฮะหรือว่าสีมะนาวนั่นเองนะครับผม คุณอะไรวะนี่เซกนะฮะซาเก้นะฮะไม่รู้ว่าต้องอ่านยังไงนะเนี่ย <laughs> อ่ะอยู่ ที่ฝั่งขวาบนด้วยเช่นเดียวกันนะผมจะเรียกว่าสีเหลืองไปเลยแล้วกันนะส่วนทีมงานฝั่งซ้ายล่างนะครับผมคุณพาสกนะฮะคุณพาสกเล่นเป็น zerg สีแดงนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คุณเดวิลบอยนะฮะ protoss สีน้ำเงินนะครับผมว่าแต่เมื่อกี้เขาคุยอะไรกันเนี่ย มีข้อความให้อ่านปะ unit โอเคไม่มีข้อความให้อ่านช่างมันแล้วกันนะฮะอ่ะเอาเป็นว่า ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมประเภททีมอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้เป็น show match จากเกมแข่งขันอะไรสักอย่างผมลืมชื่อไปแล้วนะ ขออภัยนะฮะ แล้วตรงนี้ไงครับฝั่งสีแดงก็อ๋อโอเค pool gas ตามปกติตรงนี้ pylon gateway double gateway เลยนะครับฝั่งสีน้ำเงินเอาอย่างนี้เลยนะฮะ double gateway อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าฝั่งสีม่วง เขาเล่น gateway ละมั้งนะผมขอเรียกว่าสีม่วงไปเลยแล้วกันนะถ้าผมพูดว่าม่วงหรือชมพูก็หมายถึงคนคนนี้แหละหมายถึงสีนี้แหละ บางทีผมก็จะชอบเรียกสลับกันนะโอเค pylon เพิ่มเติมแต่วันนี้ Overlord บินสวนกันไปนะ ตรงนี้ spawning pool มาแล้วแล้วยิงอะไรครับอ้าวฝั่งสีน้ำเงินเข้ามา scout นะฮะตรงนี้ Zerg egg โอเคจับแปลงร่างเป็น Zergling ตรงนี้ Zergling ก็ตามมาอีกนะ ฝั่งสีเหลืองขึ้นแล้วอย่างไวเลยนะ แล้วตรงนี้ไหมครับ Cyber Core มาได้ยังไม่มานะแต่ว่ามี pylon โอ้มี Protoss ออกมาแล้วไม่ใช่ <laughs> มี Zealot ออกมาแล้วนะฮะก็ Protoss นั่นแหละแต่ว่าเป็น unit ชื่อ Zealot นะฮะ โอ้ที่ข้อมือมีแสงไฟด้วยเอ๊ะถ้าเป็นคลาสสิกมีปะอ๋อคลาสสิกไม่มีมองไม่เห็นนะมันเล็กเกินไปนะจำนวนพิกเซล ไม่แสดงผลนะ <laughs> โอเคแล้วตรงนี้ไว้ครับฝั่งสีน้ำเงินก็ส่ง probe ขึ้นไป scout นะจุดนี้อีกนะตรงนี้ Zergling ฝั่งสีแดงมาแล้วนะอ้าวมา อยู่ตรงนี้นะครับสีเหลืองมี Zergling พอกันบ้านได้อยู่นะจังหวะนี้ Zergling เจอกันเองนี้ต้องไมโครดีๆนะ แต่ว่าฝั่งสีแดงก็ต้องถอยก่อนนะฮะ สภาพยับเยินนะ ส่วนตรงนี้มี Zergling ออกไปเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังขึ้น Lair อยู่นะฮะส่วนสีน้ำเงินว่ายังครับ Pylon ยังไม่มี Dragoon มาเลยฮะ แต่ฝั่งสีม่วงนะฮะ เรียกว่าม่วงมันก็สั้นดีนะถ้าเรียกชมพู มันก็จะ2พยางค์นะชมพูกับม่วงเนี่ยม่วงพยางค์เดียวง่ายดี แต่ยังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็เห็นแล้วนะว่าสี แดงกับสีน้ำเงินมากองกันอยู่ณจุดนี้นะแล้วก็จะใส่สีเหลืองอยู่คนเดียวแล้วฝั่งสีเหลืองเขามีอะไรกันบ้านเนี่ย มี Zergling กันหน้าบ้านอยู่นะทำ body block ไว้นะแล้วหลุดเข้าไปได้ตัวหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เอามี Zealot เข้ามาแจมด้วยนะฮะ ยังไงครับ เอาไหลเข้าไปได้แล้วนะ โอ้โหแล้วฝั่งสีเหลือง อะไรนี่ Spire จะขึ้นอากาศยานแล้วนะ จังหวะนี้ว่าไง Zealot กับ Zergling ยังไม่ขึ้นไปนะ มารออยู่หน้าบ้านนะส่วนฝั่งสีม่วงก็ส่ง Zealot ลงมา1 2 3 4 5 คนนะครับผม จะมาใส่สีแดงนะตรงนี้อะไรเอ่ย Creep Colony อ๋อนึกว่าขึ้น Spire นะ โอเค อันนี้ Spire แล้วนะ รู้สึกว่าเกม มืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล่น Hydra กันนะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเพิ่งจะลงเหรอครับผม Cybernetic Core เนี่ย โอเคอาจจะ เป็นเพราะว่าเน้น Zealot ก่อนนะฮะเน้น unit ระยะประชิดก่อนนะครับผม โอเคอ่ะตรงนี้ Zealot เคลื่อนทัพเอาเดินลงมานะครับยังไม่ขึ้นไปสู้นะ Sunken Colony โอ้โหวางไว้ในแนวแร่เลยนะแล้วคุณมาสร้าง spire ไว้ตรงนี้มันขัดขวางการเก็บทรัพยากรไหมเนี่ยถ้าสมมติว่ามาเก็บแร่ตรงนี้มัน ก็ต้องบังคับให้โดรนลงมาตรงนี้นะ ถ้าตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีม่วง อ๋อ สีเหลืองบอก why why ทำไมอันนี้น่าจะเป็นคำถามนะคำถามว่า why นะนี่ why ตรงนี้นะ ตรงนี้เอาสีน้ำเงินเข้ามาแล้วเป็น Zealot แทงกันเองแล้วนะจังหวะนี้เรามี Zergling ของสีแดง แนวหลังมานะ OV my RAM please OV คืออะไรวะ OV OV OVI อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าแปลว่าอะไรนะ จังหวะนี้โอ้โหคือไม่มี Terran นี่นาเกมนี้เพราะฉะนั้นอาวุธ melee เนี่ยมันก็จะมาแบบเน้นๆเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องเล่น Cyber Core อยู่ดีนะเพราะว่า ทั้งสองฝั่งนี้ก็ขึ้น spire แล้วเรียบร้อยนะนี่เอาไม่ใช่อยู่ไหนวะอยู่นี่ ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองส่ง Scourge มาดักรอเลยนะฮะกี่ตัววะเนี่ย4ตัวปะ4ตัวนะ อย่างดุเดือดเลือดพล่าน ขณะนี้เวลา5 นาทีครึ่งนะฮะ <coughs> แต่ยังไงครับ Dragoon มาแล้วนะครับของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ และฝั่งสีม่วงล่ะมีมาแล้วนะฮะ2ตัวนะฮะ กับ Zealot อีก2คนที่จะมาเสริมทัพตรงนี้นะแล้วตรงนี้ไว้ครับฝั่งสีเหลืองเข้ามาเรียบร้อยโอ้ยมี Muta ด้วยนะแต่ว่าฝั่งสีแดงเยอะกว่านะ Muta ทั้ง2ตัวนะ จังหวะนี้อ้าวฝั่งสีเหลืองก็มาเติมเรื่อยๆผมว่ายังไงก็ไม่ไหวนะ สีเหลืองแตกแน่นอนนะเพราะว่าสีน้ำเงินเขาส่ง Dragoon มาช่วยด้วยแล้วนะ จังหวะนี้ เอาแตกไปนะจังหวะนี้ ว่าไง Muta ตัวนี้สู้ไหม ใครแตกก่อนครับฝั่งสีเหลืองแตกก่อนนะเพราะว่ากะจะบินหนีแต่หนีจาก Dragoon ไม่ทันนะต่อไปก็จะเป็น Overlord นี่แหละฮะ <laughs> บึ้มเรียบร้อย ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ Overlord สีแดงบึ้มไปแล้วนะแล้วตรงนี้อุ้ยมี Overlord สีเหลืองมาประจำจุดขอบ map ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย <laughs> ผมได้ยินเสียงบึ้มบัมบึ้มบัมอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้นะ ฝั่งสีม่วงยิง Overlord สีแดงไปแล้วแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดง body เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ supply block ด้วยนะ ดูที่มุมขวาบนก็ได้นะ 18/9 นะตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง Muta มาช่วยฝั่งสีน้ำเงินนะสกัด Muta แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงมาถึงแล้วนะผม ความบันเทิงนะตรงนี้อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อ Pylon โอ้โห <coughs> ยังไงเข้ามาอย่างงี้ Muta ฝั่งสีแดงบินหนีตายอยู่นะเหลือกี่ตัวครับนี่เหลืออยู่4ตัวนะ จังหวะนี้โอ้โหฝั่งสีม่วงบุกเข้ามาถึงแนวแร่อย่างง่ายๆเลยนะแล้วยังไม่มีใครลง base 2เลยนะเนี่ย กาปิดเกมเร็วใช่ไหมฮะเลยโถมเงินไปกับการสร้าง กองทัพก่อนนะฮะ จังหวะนี้อ้าว Dragoon ของใครบึ้มเนี่ยไม่รู้นะ ตรงนี้ไงครับฝั่งสีน้ำเงินอุ้ย Dragoon ตัวสุดท้ายของกองทัพไม่น่าอ๋อไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะมีอยู่นะจังหวะนี้ ตรงนี้เพิ่งจะออกมาจากประตู warp ใหม่ๆเลยนะเนี่ย <laughs> ระเบิดบึ้มเอายังนะโอเคบึ้มแหละ โอ้โหฝั่งสีม่วงไม่น่ารอดแล้วนะฮะ จังหวะนี้เจอทั้ง Dragoon ทั้ง Zealot นะ Zealot เป็น unit ที่เอาไว้แก้ทาง Dragoon อยู่แล้วนะ คือ Dragoon เนี่ยมันยิง Zealot มันเข้าแรงก็จริงนะแต่ว่า Zealot มันเหมือนกับว่า มันโจมตีเร็วกว่า damage เลยดู <laughs> DPS เยอะกว่านะแล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ยฝั่งสีแดงเข้าไปทำอะไรครับ แต่ที่แน่นะสีเหลืองสร้าง Scourge ออกมาอีกแล้วนะ บินตามเลยสิฮะลักษณะนี้ ตรงนี้ว่าไงฝั่งสีน้ำเงินอ่ะกันบ้านไว้ได้นะ โอเคมี Cyber มี Forge มี Forge แล้วจะมีอย่างอื่นตามมาหรือไม่ไม่ทราบแต่ที่แน่ฝั่งสีม่วงนี่คือ ขยายฐานแล้วนะฮะลง base 2นะครับผม ทรัพยากร ไม่พอนะ รายได้ไม่พอนะครับต้องขยายฐานเพิ่มเติมเนี่ย TT1 นะฮะชื่อของเขานะครับผม จังหวะนี้ว่ายังไงฝั่งสีเหลืองส่ง Muta แอบมาหลอยตัวเก็บแร่อีกแล้วนะส่งเข้ามา2ตัวในสภาพที่แบบโอ้โหเลือดเหลืออยู่ไม่ถึง30นะเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้40โอเค ก็ถือว่าป่วน economic ไปได้อุ้ยได้เยอะอยู่นะเพราะว่าตัวเก็บแร่ฝั่งสีน้ำเงินเหลืออยู่กี่ตัว1 2 3 4 5 6ตัวแล้วครับ6ตัว7ตัว เดี๋ยวตรงนี้ Dragoon เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ Dragoon ของฝั่งสีม่วงนะ จังหวะนี้โอ้โหแล้ว Dragoon อยู่ข้างล่างด้วยนะครับเวลายิงขึ้นเนินเนี่ยบางทีมันจะยิงไม่โดนนะ อันนี้เป็น mechanic ของ StarCraft เลยนะ StarCraft ภาคแรกนะภาค2นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่าภาค2ไม่น่าเป็นนะ ใช่ไหมภาค2ภาค2ไม่ภาค2ไม่เป็นเป็นแค่ภาคแรกนะที่กระสุนมันจะไปโดนขอบหน้าผานะ <laughs> แต่ตรงนี้เนี่ยเอ้า ทหารฝั่งสีน้ำเงินหายไปหมดเลยนะครับเหลือแต่ตัวเก็บแร่นะฮะดึงหนีก่อนนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีแร่พอจะไปสร้างฐานเพิ่มไหมไม่พอแล้วนะจังหวะนี้อาจจะต้อง GG นะดูทรงแล้ว ไงสร้าง Dragoon มาอยู่นะDragoon จะออกมาจาก gateway ตรงนี้นะแต่จะได้ออกมาหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะ แต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้มี Dragoon มาช่วยเพื่อนด้วย2ตัวนะแล้วฝั่งสีเหลืองตัวเกเรทำเขาเหลือแค่นี้เหรอ เจออะไรเข้าไปครับ ไม่ทราบแต่ที่แน่นะตัวเก็บแร่เหลืออยู่3ตัวโอ้โห ทำไมยับเยินอย่างนี้นะฝั่งสีเหลือง Dragoon ตัวนี้ยังไงก็ไม่รอดนะ ยิง Cyber Core ทิ้งเลยนะ ไม่ยิง Cyber Core แล้วครับยิง Nexus เลยนะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินอยู่ไหนครับตัวเก็บแร่อยู่นี่โอ้โหแล้วเก็บแร่อย่างไกลแอบมาสร้าง Pylon ไว้ด้วยนะฮะกันตายนะครับ โอ้โห คือไม่ยอมกดยอมแพ้แน่ๆนะฮะNexus บึ้มไปแล้วนะ จังหวะนี้จริงๆถ้าเป็นผมส่ง Dragoon เข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะ ยิง Pylon ทิ้งก่อนนะฝั่งสีเหลืองบอกว่า QC นะก็คือให้ฆ่า Zerg นะฮะ ก็คือฆ่าฝั่งสีแดงนี่แหละนั่นแหละนะฮะตรงนี้ไงเนี่ยโอ้โห Muta บินไปบินมา อย่างเยอะเลยนะจังหวะนี้มี Scourge อ๋อตัวเก็บแร่ฝั่งสีเหลืองหายไปเพราะ Muta สีแดงนี่เองนะฮะ อ้าว Scourge ไปแล้วยังไม่ทันได้พุ่งชนเลยนะจังหวะนี้เข้ามาตรงนี้โอ้โหฝั่งสีชมพู ฝั่งสีม่วงชมพูม่วง คือแบบมั่งคั่งสุดๆเลยนะมีป้อมปืนกันแนวแร่ด้วยนะมี Dragoon ด้วยนะโอเคฝั่งสีน้ำเงินบอก GG สีแดงก็ GG นะครับไปแล้วนะออกจากเกมกันอย่างเป็นทางการนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหยังไงก็ไม่ไหวนะสรุป ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ TT1 ฝั่งสี มาเจนต้านะฮะฝั่งสีม่วงชมพูนั่นแหละนะฮะแล้วก็คุณ อะไรซาเก้นะฮะฝั่งสีเหลืองนะครับผมเหลืองมะนาวนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ